โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ช่อง Heartbeat นะเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกมปั่นประสาท อี พี สองนะก็เป็นเกม Perfect Quest นะ เฮียลมมา Perfect Quest Sport นะเป็นเกมปั่นประสาทเวอร์ชั่น เออเวอร์ชั่นอะไรวะเออนั่นแหละเวอร์ชั่นกีฬานะอืมเดี๋ยวมาเล่นกันเลย นะโอเคเดี๋ยวขอขยับจอแป๊บนึงนะ โอเคมา
เริ่มเล่นเลยตาแรก ตอนนี้ฝนจะตกนะ มา cast เพื่อเพื่อทุกคนเลยเนี่ย มาปั่น อ้าว มันเล่นยังไงวะ อ้าว อะไรของมันวะ ยังไงวะ อ้าว ยังไงวะ อ๋อมันมีสองอันเหรอ อ้าว โอ้ก็สองอันใช่ไหม อ๋อ โคตรปั่นประสาทเลยเกมนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย ฮะ เฮ้ยแต่นี้ง่ายนะ อะไรของวะ อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยยังไงวะ อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นยังไงวะ อ้าว ไงวะ อ้าว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อันนี้วะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ยังไงวะ เอ้ยยังไงวะ เฮ้ยตรงนี้กดได้วะ อ๋อ ให้หมามันขับไปให้นี่มันกลัวไงเออ ไงวะอันนี้ อ้าว ยังไงวะ อ้าว ยังไงวะ อ้าว ไอ้ป้าเกมอะไรวะเนี่ย เอา เฮ้ยอ๋อ อ๋ออย่างนี้เอง มามาเกมอะไรวะเนี่ย อ้าว กูยังไม่ทันทำอะไรเลย อ้าว อะไรของมันวะ ไม่กดเหรอวะ อ๋อกันไกล อะไรวะ อะไรวะ หน้าเหมือนไอ้เมิร์ดเลย <laughs> เดี๋ยวยังไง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  อ้าว เฮ้ย อ้าวก็จกเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค ไม่อะไร อ๋อ เปิดรายการบอลก่อนอ๋อ โอเคโอเคมาต่อต่ออันนี้อะไรวะ อ้าว อ๋อกินเหล้าก่อนไหมเป็นไงอันนี้มันเหล้าเหล้าอ๋อเหล้าเหล้าเนาะ เปิดไปดิอ่ะสองกลมน่าจะรู้เรื่องแล้วแหละ อ้าว เล่นยังไงวะน่าจะกินให้หมดมั้ง ดูดิ เมาแล้วเมาแล้ว อ๋อให้มันซิกแซกไง อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อันนี้อะไรวะน่ะอุ้ย อ้าว อะไรวะ มันยังไงวะ อ๋อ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 ไอ้เหี้ยไฟดับ อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวขอไปดับอันนี้ไฟแป๊บนึง มาละ เวยปักหลวม อ่ะจบด่านแล้วเหรอ จบด่านแล้วเหรอ เกมอะไรวะ อ๋อมีสิบด่านเหรอโอเคครับผมมีสิบด่านเนาะ โอเคครับผมนะใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมใครอยากให้ผมเล่นเกมปั่นประสาท อี พี สามคอมเมนต์มาแล้วครับผมหรือว่ากดไลค์นะครับผมนะกดไลค์ถึงห้าไลค์ก่อนนะเพราะช่องเล็กๆก่อนเอาห้าไลค์ก่อนนะครับผมนะ ถ้าช่องใหญ่ปุ๊บก็น่าจะพันไลค์หมื่นไลค์ร้อยไลค์อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับตอนนี้ลมมาแล้วนะครับผมขอตัวไปตัดต่อวิดีโอนะครับผมสวัสดีครับ